วันนี้มาอยู่งาน ผ้าป่ารถเก่านะครับ เห็นกันไหมไม่เห็นแล้วมั้ง นี่ มากับเบาแม็ก ไตเติ้ล
สาพรมากๆครับ
สาวพรไม่มา เออดูบรรยากาศครับเดี๋ยวพามาดูเครื่อง หัว ซี บี หัว ซี บี เครื่องแฝง มาดู เครื่องแฝงนะครับหัว ซี บี เนี่ย ซูเปอร์เจ็ดสิบ สีน้ำเงินนะครับ นี่เรือนนะครับ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ในงานผ้าป่ารถเก่า
ในคืนจันทรา แม้ไร้ใคร เป็นเงา เคียงกาย
เป็นเบาะยาวนะครับ
โลกใหม่
นี่มอเตอร์สตาร์ท เป็นหม้อน้ำมีอะไรหมดนะครับ
มาดูรถเก่านะครับ งานผ้าป่ารถเก่า มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ
เราเชื่อว่า
ทีเด็ดครับ
ไม่มีใครสามารถบังคับให้ใครมีความสุขได้นะครับ อ่า และก็ไม่มีใครสามารถบังคับให้เรารักใครก็ได้เช่นกัน ถูกต้องครับ และท่อนต่อไปนี้ เอาไปแล้วไม่เอาไป เอาเลย มา one and two and one two
นอกสนิมในสนามครับ บรรยากาศภายในงานครับ
รูเบลแปดสิบครับไปเบอร์สิบ เป็นเครื่องวางเครื่องเป็นสี่จังหวะยามาฮ่าเฟสน่าจะน่าเป็นน่าจะเป็นยามาฮ่าเฟสนะครับ ตะแกรงน่าจะเป็นตะแกรง เอ็ม ดี หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนี่ย เบลแปดสิบ
ว่างเปล่า เดินเดียวได้